สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับเฮาอีกเช่นเคยค่ะ ในช่องหลงป่า channel ค่ะ นวลกับต่อพามาเก็บเห็ดอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง ค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้มาป่าพี้เด้อ ศรีสะเกษพุ้นเด้อ บ้านอยู่อุทุมพรนะคะ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ด ช่วงนี้มันออกเนี่ยค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ มาเบิ่งเห็ดค่ะพี่น้อง เห็ดหลังแหล่ค่ะพี่น้อง ดอกนี้บ่งามปานใด แต่มันเป็นหมู่อยู่ ดอกน้อยๆ
คือคนเหยียบแล้วแตกเลย
พี่ค่ะ ดอกนี้ นี่ ดอกงามๆ นี่ค่ะ ไปเบิ่งค่ะ ทางพุ้น สามดอกค่ะพี่น้อง ออกได้มื้อสองมื้อแล้วเนาะ มันเฒ่าแล้ว
สิแม่นคือ บ่ได้มาหลายมื้อแล้ว
แต่มันก็ออกเรื่อยๆอยู่ดอก จุ่มงามๆค่ะพี่น้อง ยังเหลือจุ่มให้เก็บอยู่นะ
ออกเรื่อยๆแล้ว ถ้าเห็นดอกน้อยก็
อีกดอกหนึ่ง ดอกงามๆเลย
ไปเบิ่งอีกนะครับ
พี่น้องจ้า เห็ดเผิ้งอย่างงามเลย เห็ดเผิ้งสีเหลืองๆ ดอกมันใหญ่ละ
เป็นดอกใหญ่แหละเนาะ
บานพูเต็มเลย มีดอกหนึ่งเฒ่าแล้วนะ พี่น้องจ้า อย่างงามเลย
จุ่มมัน อีกจุ่มหนึ่ง บาน บ่บานปานใด โอ้ ยังงาม เออ มีลูกน้อยพร้อมอันหนึ่ง
เอา
เออ
โอ้ ขมขาลายค่ะพี่น้อง บักงามเลยอ่ะ หลงเหลือให้เก็บอยู่
ดอกมันขาวดีเนาะ
พี่น้องจ้า เห็ดถ่าน ดอกงามๆ ปาด นี่ นี่ลูกมัน <laughs> ตองขาขน นี่เพิ่งตองขาขนพี่น้อง เหลือเขา คือ ป๊าดพี่น้องมาแล้วจ้า เห็ดไข่งามๆจุ่มๆ
อืม อีกดอกหนึ่ง
นี่จุ่มหนึ่ง เอ้ยดอกนึง นี่
พี่
พี่จ้า นี่ไข่โพนเนาะขาวๆ หอมๆพี่น้องหอมหอมฟุ้งเลย
ปลาทางนี้หายากเลยเห็ดไข่บ่ค่อยมีเนาะ
แม่นค่ะโพนหายาก
พูดอันหนึ่ง นี่ชื่อ จูมนี่จูมเนี่ย
จูมงาม
มันมาน่ะเด็กไข่
เริ่มได้แล้วพี่น้อง พี่น้องจ้า พ้อหมู่เห็ดถ่านบักใหญ่เลยค่ะ โอ้ยเป็นเพิ่งๆอยู่ค่ะพี่น้องอุ้ยไปทางฝุ่นก็มีอีกเลยค่ะ หลายอยู่ เก็บเลยเนาะพี่น้องเนาะมีดอกหน่อยนำเด้ กำลังออกเนี่ย หลายหลายหลาย เก็บพี่น้อง นี่อีกดอกนึงค่ะพี่น้อง ได้ทั้งพี่ค่ะพี่น้อง อีกดอกนึงค่ะ ใกล้ๆกับตานี่ ยังบ่ทันบานค่ะกำลังงามค่ะ ไปเบิ่งอีกค่ะพี่น้องพุ่นทั้งพุ่น เห็นบ่ล่ะเนาะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่มันดำไหมคะอยู่ในอุ้มมัน เม็ดๆก็ได้ งามๆพี่น้องจ้า นี่ดอกนี้ค่ะ อ๋อสองดอกตัวนี้ เออ อยู่พี่อยู่พี่ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ค่ะเต็มเลย ไปเบิ่งอีกค่ะพี่น้องยังเหลืออีกค่ะ พี่น้อง หมู่เมื่อกี้นี่นะคะ เพิ่มแฟลชขึ้นมาน้อยหนึ่งมันจะสิเห็นเนาะเพราะว่ามันอยู่ในอุ้มมันมืด งามบ่พี่น้องบัดนี้เห็นงามบ่บัดนี้
เห็ดถ่านดอกกำลังงามเนาะ
ดอกกำลังงามดึงมีดอกหน่อยเนาะเอาหน่อยนี่ล่ะ นี่ถ้าคือค่ะ
ใส่ตาไว้ใส่ตาไว้
เดี๋ยวใส่ตาไว้ คุณพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้เปิดแต่หม่องมันเพิ่งๆเด้ เราบ่ฮู้ว่าท่านผู้อื่นลางเทื่อเขาเจ้าเคลียร์คักเด้ <laughs> กินบ่เหลือ อย่างน้อยเราก็เปิดเอา อุ้ยเห็ดอันนี้มันคืองามแต่วะหรือมันเกิดในอุ้งบ่มันก็เลยงาม
เนาะ ดอกใหญ่นำนะ
ดอกใหญ่อะถ้ามันเกิดดินแห้งๆมันก็สิบ่งามปานนี้เพราะว่า
เฮ้ยทางพุ่นพี่น้อง
เต็มตาแล้วพี่น้อง เต็มแต่เห็ดถ่าน
เอาเบิดล่ะว่าแต่มันพ้อ
เต็มตาพอดี หมู่เดียวเต็มตา นี่ค่ะ งาม
เฮ้ย ดอกใหญ่ เหลืองเทิง
นี่อีกบ่ เดี๋ยวมันเพิ่งๆมันเลย
ไป เดี๋ยวหาเบิ่งอีกนะครับ
พอเห็ดไข่อีกแล้วค่ะ เห็ดไข่โพน นี่งามๆ หอม <laughs> เห็ดแป้งค่ะพี่น้อง น้อยๆ
แป้งคูติดมือเอ้า
เออ นี่ นี่เขาเอิ้นเห็ดแป้ง ไปหาอีก พี่น้องจ้า ดอกงามๆเลยค่ะ ปาดเบิ่งเสียงพี่น้อง นี่
โอ้
โอ
เห็ดไข่โพน้ใหญ่
ยใหญ่แห้ง นี่ดอกหนึ่ง
เกิดสองดอก พี่น้องกันพี่น้องโอ้ดอกใหญ่คักว่าอันซ้อนเนาะ ย่างมารอบหนึ่งบ่เห็นพี่น้อง มันบังโพดอยู่
บางโพน พี่น้องเห็ดเผิงค่ะ อันนี้บ่ทันแน่ใจว่าเป็น เผิงยูคาหรือว่าเห็ดเผิงเขากำพี่น้อง ต้องซิมเบิ่งก่อนว่ามันสดมัน หวานหรือมันขม สรุปแล้วเป็นเห็ดยูคาเด้อพี่น้อง <laughs> เห็ดเผิงขม
มันมีสองดอกคุณ ส่วนว่า เห็นบ่
สองดอก
ดอกนี้ดอกหนึ่งพุ่นดอกหนึ่งยับไปอีกข้างหน้า
ได้อีกดอกนึงเขาบ่เห็น
นั่นเด้นี่นี่นี่
อ๋อ หาขามันบ่เห็น อีกดอกนึงค่ะพี่น้อง จ้า ขมขาลายดอกบักใหญ่เลยค่ะ หลงเหลืออยู่ ให้พอให้เก็บน้อยหนึ่งเฒ่าแล้ว ช่วงหนึ่งออกหลาย พี่น้อง หลังแหล่งามๆเลยค่ะ นี่
ดอกนี้ถืกกินพี่น้อง
ถืกกินแหละ
ถืกกิน
แต่หางมันก็ยังแข็งอยู่
มันจ่งไว้เฮา
เออ นี่อีกดอกหนึ่ง บาน แข็ง บานคักแล้ว แต่ก็ยังแข็งอยู่พี่น้อง แข็งกรอบๆเลย เห็ดถ่าน ดอกน้อยๆ นี่พี่น้อง มันเป็นเพิงแบบนี้
นี่มีบ่
เอ้ย นี่ บ่มี
บ่มี
นี่ ดอกหนึ่ง เห็ดหลังแหล่พี่น้อง
บานเปิงเซิง
เออ แหล่คัก แหล่ฮอดขา
ถืกกินไปจะสิเบิดเลย
เออ
เหลือเขาเจ้า
หายากอยู่ค่ะพี่น้อง
เนาะ เหลือเขาเจ้า เจ้าก็หาหลายละ
พี่น้องจ้า บันสิออก
เขาเจ้าเคลียร์ลม
เออ ผู้ใดเคลียร์ถิ่มไว้บุ สงสัยเพิ่นบ่เห็น ทางที่ นี่อีกบ่บุทางนี้
<coughs> นี่พี่น้องอีกสองดอก มันต้องที่
งามๆ อ้วนๆ จ้าพี่น้อง นี่ค่ะ ผลงานมื้อนี้ค่ะ มีเห็ด เห็ดถ่าน เห็ดหลังแหล่ เห็ดไคเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ เห็ดขาวดินปลาปลาย แล้วก็มีอันนี้ ขมขาลาย นิดๆหน่อยๆ จ้ะ กะถ้ามักคลิปนี้ก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องหลงป่า Channel แหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้เฮาสองคนนำแหน่จ้ะ กะมื้อนี้สิขอลากันไปก่อนจ้ะ เมื่อยแล้วพี่น้อง อ่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อยแล้ว